สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงยุคกลางที่มีความสำคัญก็คือในปีคศ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า มีขีดจำกัดบางอย่างเกี่ยวกับอำนาจของกษัตริย์ค่ะ ซึ่งในปีนั้นคิงจอห์นถูกบังคับโดยขุนนางของพระองค์เอง ให้เห็นชอบกับการเรียกร้องต่างๆมากมาย ผลก็คือทำให้เกิดกฎบัตรเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์เรียกว่า Magna Carta ซึ่งหมายถึงกฎบัตรใหญ่ค่ะ Magna Carta กำหนดแนวคิดที่ว่ากษัตริย์จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เป็นการป้องกันสิทธิ์ของขุนนางและจำกัดอำนาจของกษัตริย์ในการเก็บภาษีหรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงกฎหมายนั่นเองค่ะ เหตุผลที่ต้องมี Magna Carta นั่นก็เพราะว่าคิงจอห์นใช้อำนาจในทางที่กดขี่ค่ะ นั่นก็คือเก็บภาษีสูงเกินไปเพื่อทำสงครามนั่นเอง และนอกจากนี้ความพ่ายแพ้ของอังกฤษในสงครามกับฝรั่งเศสก็ทำให้ขุนนางเกิดความไม่พอใจเข้าไปอีก กลุ่มขุนนางจึงลุกขึ้นมาต่อต้านกษัตริย์และบังคับให้คิงจอห์นลงนามใน Magna Carta นั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่า Magna Carta ฉบับแรกจะถูกยกเลิกไปในปีเดียวกันนั้น เพราะว่าคิงจอห์นขอให้สมเด็จพระสันตะปาปาประกาศเป็นโมฆะ แต่ก็ถูกนำกลับมาใช้ใหม่แล้วก็มีการแก้ไขหลายครั้งค่ะ จนกลายเป็นพื้นฐานของระบบกฎหมายอังกฤษ และรัฐธรรมนูญของประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกนั่นเอง